อาจารย์โกโจนี่สายแล้วครับรีบตื่นเร็ว โอ้ยเมกุมิเดี๋ยวครูกำลังฝันดีว่ะออกไปก่อนไปไปเดี๋ยวตามไปนะเดี๋ยวตามไป เฮ้ย
เอ้ยเมกุมิ
อะไร
นายช่วยมานี่แป๊บหนึ่งได้ปะ
นายต้องการอะไร
ช่วยหยิบกระป๋องโซดานั้นให้หน่อยดิ
ไอสัตว์นี่ตลกอะอยู่ใกล้ๆแท้ๆนะก็หยิบเองได้ปะวะ
โอ้โถเมกาไมช่วยฉันทีเถอะนะขอร้องละ
อ๋อเหรอก็ได้หยิบให้ก็ได้หยิบให้ก็ได้ อันนี้
โอ้ขอบคุณนายมากเลยนะขอบคุณนายมาก
เชี่ย
เอ้า
ด้วยความยินดีเลยวะไอ้เชี่ย
ฮะ
เฮ้ยหิวน้ำชะมัดเลยฮะ
เบอร์เกอร์โอ้ฉันต้องการเบอร์เกอร์
แล้วคุณมากินอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
อาชีสเบอร์เกอร์
ฮะ
เบอร์เกอร์
โอ้แม่งเอ้ยกินเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดก่อนจะไปด้วยเหรอโอเคไหมครับ
ชีสเบอร์เกอร์
ไอสัตว์แต่ละองค์เสียงอะไรเนี่ย
เจอดู
แน่นอนอยู่แล้วแม่สาวน้อยพี่เนี่ยแหละคือมาตรฐานของความหล่อของชายทั่วโลกเฮ้ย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 โทโด ทำไมถึงพาผู้หญิงมาที่บ้านพวกเธอไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่นะ นั่นก็เพราะว่านายไม่เนื้อหอมยังไงล่ะ ออกไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่กูจะอัญเชิญ
ตายออกก็ได้ เสียงมันเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้
เอ้ยหวัดดีพวกไอ้หนุ่มเป็นยังไงกันบ้างโย่
เฮ้ยนี่มันพี่โจนี่นะ
ชีสเบอร์เกอร์
ชีสเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์
เยี่ยมเลย
เบอร์เกอร์
เอ้ยทุกคนอาจารย์บอกตามตรงนะว่าเมื่อคืนอาจารย์หลับไม่ค่อยสบายเลย
เอ้ยไม่จริงนะอาจารย์เป็นอะไรไหมครับเนี่ยสบายดีหรือเปล่าไปหาหมอไหม
ทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้เนี่ยไปหาหมอกันเถอะ
เอ้ย
เอ้ยเรื่องนั้นไม่ต้องใส่ใจหรอกหนุ่มๆว่าแต่ทุกๆคนพร้อมที่จะไปสนุกหรือยัง
โอ้โหผมพร้อมอยู่แล้วครับ
ไปกันเลยแค่ได้ไปกับ my brother ที่ไหนก็สุขใจทั้งนั้น
ผมพร้อมมากๆเลยไปกันเถอะครับอาจารย์โกโจ
งั้นไปกันเลย
แล้ว brother นายจะทำอะไรที่นี่ล่ะมันกว้างมากเลยนะ
โอ้งั้นพวกเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า my brother
เอ้ยช้อปปิ้งเหรอได้ดิเอ้ย เดี๋ยวนะ
โอ้
นายคิดว่าใช่เขาไหม นั่นรุ่นพี่หรือเปล่า
เฮ้ยอาคอเสือ
ว่าไงทุกคน โอ้รุ่นพี่มาทำอะไรเหรอครับเนี่ย ผมก็แค่มาช้อปปิ้งเลือกซื้อเสื้อให้น้องสาวนะนะอ๋อโอ้งั้นเหรอน้องสาวนี่เองอ๋อใช่ครับใช่ใช่ก็เลยต้องมาเลือกซื้อแบบนี้แหละครับนะ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละโอ้ไงโทโด
ไงอาคอเสือ
เข้ามาซื้อเสื้อให้กับน้องสาว แต่ผมไม่เคยจำได้เลยว่าแกมีน้องสาวด้วย เข้ามาที่นี่เพื่อเดทกับเด็กอายุ7 ขวบพยายามจะทำอะไรกับเด็กอายุ7ขวบครับ
โอ้โหย อะไรวะเฮ้ย
ตำรวจ
เอาเฮ้ย bro ทำยังไง bro
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เธอไม่ได้อายุ 7ขวบนะเธอไม่ได้7ขวบสักหน่อยเธออายุ11ขวบแล้วโอเคพวกนายเข้าใจผิดกันแล้วเหรอนะเธอไม่ได้เป็นเด็กน้อยขนาดนั้นสักหน่อยคือว่าเธอเป็นคำสาปนะถึงเธอจะเป็นคำสาปแต่เธอก็อายุถึงเกณฑ์เอ้ยอย่างนั้นก็เรียกว่าโรคจิต
เฮ้ยนี่มันภัยสังคมเฮ้ยตำรวจจับมันเลย เฮีย
ไม่ครับคุณเข้าใจผิดแล้ว
ไอ้คุณตำรวจบอกว่าจับแม่งไปเลย
คุณเจ้าหน้าที่ครับผมว่าคุณต้องเข้าใจผิดไปแล้วนะคือความจริงนั่นก็คือ
เอาเฮ้ยเฮียเพื่อนกู
เฮ้ยมึงกับวันนี้เลยต่อด้วยมึงกินแบบนี้มึงกับวันนี้ว่าจับมึงอี
เฮ้ยไปเลยเจ้าที่ตำรวจจับแม่งให้ได้ล่ะ เฮ้ยฉันไม่ชอบสถานที่แออัดอะไรแบบนี้เลยยังไงก็กลับบ้านสักหน่อยดีกว่า
โอ้ my gosh เมกุมิเดี๋ยวขอบคุณมากเลยนะที่นายมาเนี่ยคือว่าตัวฉันนะมีนัดทำเล็บแล้วก็คนขับรถให้ฉันเขาก็มาแล้วเพราะงั้นฉันก็เลยต้องรีบไปเพราะว่าแถมฉันมาทำขนตาอีกเดี๋ยวฉันก็ต้องไปทาเล็บเท้าอีกนะเพราะงั้นโอเคคือแบบที่นั่นทำก็คือต้องถือพวกนี้ไปฉันหน่อยนะแป๊บนึงเดี๋ยวฉันมาแป๊บนึงนะจะรีบกลับมาเลยนะงั้นก็รอไว้ตรงนี้นะเจอกันอีสาวหนองโพโตโนไปนะจะวิ่ง
มาได้เท่านี้แล้วนะนี่จะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของฉัน
เฮ้ยอัญเชิญสมบัติเทว
โอ้ยเดี๋ยวกูเป็นตากล้องนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กับผมเองโกโจตัวปลอมและวันนี้ผมคิดว่าจะแกล้งน้องเมกาไมหลังจากเขากลับจากห้างสักหน่อยคุณรู้ไหมว่าน้องเมกาไมเนี่ยเขารักเจ้าเครื่องสวิสนี่มากผมก็เลยคิดว่าทำไมผมถึงไม่ลองโยนสิ่งนี้ออกนอกระเบียงดูซึ่งก็คือการแกล้งเขานิดหน่อยนะเอาละตอนนี้เราก็รอเขากลับบ้านแล้วก็หวังว่าการแกล้งนี้มันจะ เอ้ย อุ๊ยทุกคนครับเขากลับมาแล้วเอาเลยดีกว่า
ไงเมกาไม มานี่แป๊บหนึ่งดิ
เฮ้ยมีอะไรครับอาจารย์โกโจ
ตามผมมานี่แป๊บหนึ่งตามผมมานี่เร็วมา นี่อันนี้คือ Nintendo Switch ใช่ไหม
ทำไมครับ
คือว่าผมมีไอเดียอะไรนิดหน่อยนะแบบเนี้ย <laughs> ชอบการแกล้งหรือเปล่า <laughs> ชอบไหม
อย่าอยู่เลยเฮียกูขอเชิญ